โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับการ fight กัน วี เอส กันระหว่างการ์ดรุ่นพี่ Rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิก กับการ์ดรุ่นน้องเพิ่งออกได้ สองสาม วันนะครับผมสำหรับ
ไม่ต้อง
Rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิก เหมือนกัน แต่ว่าเทคโนโลยีใหม่กว่า แรมแบบใหม่ นู่นนี่นั่นใหม่ จะเป็นอย่างไรกับเกม Delta Force นะครับ มาลองเลย ผมขออนุญาตเปิดคลิปเก่าที่ทดสอบไว้แล้วนะครับ ให้ได้ชมกันก่อนนะครับผม มา ผมจะเล่นในโหมด อะไรนะ Warzone เหรอ Warfare มาดูตั้งอะไรนะครับ ดูก่อน ผมเช็คแป๊บหนึ่ง
พูดมาอย่างไร
โอเค อ่ะ option ครับ กราฟิก อ่ะ Full เอช ดี ครับ
แก้เดี๋ยวพี่
Auto อ่ะ Auto ไว้ VSync ปิดครับ Sharpness หนึ่งร้อยนะครับ มีอะไรอีก กราฟิกครับ Ultimate ทั้งหมดนะครับ
ไม่
โอเค เปิดเนาะอ่า เปิด Deep ครับ Ultimate ทั้งหมด เปิด Deep
พูดไม่ได้ยินเรื่อง
Rendering ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับผม เฮ้ย เกมนี้มี Multi Frame Gen ด้วย เดี๋ยวดูกัน เป็นอย่างไร น่าสนุก รองรับ Multi Frame Gen ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ อ่า สุดหมดแล้ว Enhanced Quality นะครับ มีเทคโนโลยีที่รุ่นพี่ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไม่มีครับ ตอนนี้เราใส่ ห้าศูนย์หกศูนย์ อยู่ เดี๋ยวรอเล่น เรากำลังดูรุ่นพี่ได้เฟรมเท่าไหร่อยู่นะสำหรับ Delta Force โหมด Multiplayer ธรรมดา นี่ผมจำได้ผม test เนื้อเรื่องด้วยนี่หว่า ใช่ใช่ คลิปนี้จะนานหน่อยหนึ่งอ่ะ มาดู
พูดทุกอย่าง
อันนี้เปิดให้ดูอีกรอบนึงเนาะว่ามันเป็นปรับ Ultimate นะครับ โอเค Weapon ไม่ปรับนะครับ เดี๋ยวมันสั่น มันมองยากนะครับ โอเค เลือกไปแล้ว ปุ๊บ เข้า map เดี๋ยวผมกอเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ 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 อ่า เปิดเข้ามา ลงครับ โดด หาจุดลง ปึ๊บ เปิดมา ร้อยสามสิบห้า ร้อยสี่สิบ เฟรม เรานั่งรถอยู่ นั่งรถยิง รถถังเหรอ รถถังน้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ แล้วแต่จังหวะ สวิงอยู่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จำไว้ step แรกเลย อันนี้คืออะไรอ๋อ ดู setting อ๋อ ผมปรับเมาส์ โอเค ต่อต่อ
อ๋อ
ตายนะครับ อ่า frame rate ที่เราดูเราจำได้ละ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เฉลี่ย วนๆอยู่แถวนั้น
อืม
อ่า อันนี้ลอง สี่ เค ละ ลอง สี่ เค ละ ทะลึ่งไง ทะลึ่ง อันนี้ผมลองลอง สี่ เค แต่ว่า resolution จอไม่เอื้ออำนวย กึกกึกกักกักนะครับผม สี่ เค จริงว่าไม่รู้ลองเปิดดู
เอ้า
ผมจำได้ที่ผมบ่นรู้สึกว่ามันจะเฟรมเท่าเดิม
ตาม
รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ สี่ เค จริง วีแรมกระพริบเลยปุ๊บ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 เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ
อืม
ยังไงครับผม อ่ะ ผมจำได้ว่าผมไม่ชัวร์ว่ามันมันได้จริงหรือเปล่า ผมก็เลยไม่ไม่ได้นับนะครับ ในส่วนของ สี่ เค เวลาปรับ อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะออกมาเล่น อ่า เปลี่ยนแล้วเป็น Black Hawk Down แล้ว มาดูกัน อ่ะ Setting ครับ Black Hawk Down กับโหมดธรรมดา เซตคนละแบบนะครับ ต้องมาเซตใหม่ มาดูกันครับ Full เอช ดี
อืม
Apply หนึ่งที่ เด้งออกมา ปรับครับ
ไป
จำไว้นะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อกี้หมด Multiplayer Sharpness นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น มาดูกัน Ultimate โอเค อ่ะผมเห็นตรง Sharpness เป็น ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว test ตามกันด้วย ในส่วนของไม่รู้จะปรับหรือเปล่า ต้องมาดูว่าผมจะปรับหรือเปล่า ผมจะปรับไหม ผมเลยปะอ๋อไม่เลย โอเค ตาตาดีตาดี ดึงร้อยนะครับ ปกติเหมือน test กับ Full เอช ดี ผมก็จะว่าอยู่ผมพลาดหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะ Quality ดี แอล เอส เอส ดี แอล Frame Gen เปิดได้แค่ สอง เอ็กซ์ นะครับ เปิด สอง เอ็กซ์ Reflect Enhance โอเค Apply ไปหนึ่งที อ่า มาดูกันครับ ในคลิป สี่ศูนย์หกศูนย์ จะทำ frame rate ได้เท่าไหร่นะครับ อ่า Apply ครับ เริ่มหน่วงๆตึงๆนะ <laughs> เอาละเฟรมเริ่มมานะครับ ลุ้นครับ ผมเอาใจช่วย สี่ศูนย์หกศูนย์ อยู่นะครับ ตอนนี้ ยังไง เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ ไปครับ มาบนเครื่องบินครับ ลองเมาส์นะครับ ปรับเมาส์ไหมปรับเมาส์ โอเค เดี๋ยวผมข้ามตรงนี้มา ลงเลย เออ ลงละ frame rate ที่ลงมา เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ เปิดทุกอย่างแล้ว Full เอช ดี
อืม
ผมจำได้ว่าผมบ่นเทียบกับดูมาตรงเนี้ย <laughs> ใครสนใจก็ไปลองหาดูคลิปที่ดูนะครับ ในช่องผมเอาจริงๆแล้วมีมีแนวนี้ใครชอบแนวนี้นะ ไปหาดูได้ ผมมีคลิปเยอะมากนะ ผมทดสอบมาตั้งแต่สมัยเก่าๆแล้วนะ Fury X นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น อาร์ เอ็กซ์
อืมอืม
อะไรวะ เยอะแยะไปหมดนะครับจำไม่ได้แล้วเยอะแยะไปหมดเลย สี่ศูนย์แปดศูนย์ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ เอ เอ็ม ดี นู่นนี่นั่นมีหลายตัวมากเลย พันแปดสิบสองใบอะไรต่างๆ โอ้ลืมแล้ว test เยอะจับการ์ดโคตรเยอะ ผมจำได้จับการ์ดเยอะมาก ไอช่วงซีรีส์พันน่าจะเยอะมากเลยอะแล้วก็ เอ เอ็ม ดี อะไรวะ อาร์ เอ็กซ์ อะไรเงี้ย เยอะอยู่นะครับ แต่ผมเปรียบเทียบภาพนะตอนนี้ ผมบ่นเรื่องอะไรวะ มันเหมือน Battlefield ภาคภาคสาม แต่ว่ากินสเปคเยอะอะไรอย่างงี้เอออะไรประมาณนี้ อ่ะ frame rate ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบที่ผมเห็นเนาะ อ่าผมดูภาพแล้วกันเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ อ่ะตามนี้เจ็ดสิบแปดสิบจริงๆนะครับ มาดูกันครับ ผมจะเริ่มที่ Warfare ก่อน โป๊ะ เราจะทำเหมือนคลิปที่เขา test เมื่อกี้ เข้า Warfare ก่อน นะครับ อันนี้คืออะไร หมดเลยวะ ไม่รู้ โอเค อ่ะ เราจะตั้งทุกอย่างแบบเดิมนะครับ มาที่ กราฟิกครับ เอ โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้วครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ผมต้องให้ดูสเปคผมก่อนใช่ไหม ตามนี้ ตามนี้ นี่ ตรงนี้ Intel Core ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ แปด core บวก บวก หก core ยี่สิบ thread เป็นบอร์ด ASRock นะครับ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ใช้ สามสิบสอง กิกนะครับ Patriot Viper นะครับ bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอครับ Colorful Rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด กิกนะครับผม ตามนี้ Delta Force เป็นอย่างไรมา Full เอช ดี ครับผม Auto Auto นะครับ ไม่ Limit Frame ไม่ล็อก ไม่เลิกอะไรทั้งสิ้นนะครับ Sharpness ร้อยเปอร์เซ็นต์ VSync ปิด นะครับ ตรงนี้ไม่ยุ่งปล่อยมัน Ultimate ทุกฟังก์ชันนะครับ เออปีตรงนี้ที่เราปิด Weapon Motion Blur Ultimate หมดนะครับเพื่อนๆ โอเค Deep เปิด NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับ เปิด Quality Quality นะครับ เพราะ Low Latency เป็น Enhance นะครับ Apply ไปหนึ่งทีโป๊ะนะครับผม เออ เฮ้ย อันนี้มันไม่เห็นมีอันปะ อ๋อ ไม่ได้เปิด อึ๊บ อ่า ผมว่าอยู่ฟังก์ชันหายไปไหนวะ Apply ไปแล้ว มีอะไร เช็คก่อน ผมเข้าใจถูกไหมว่า
สี่สอง
ในส่วนของ Multi Frame Gen มันอยู่ในโหมดของเนื้อเรื่อง ไม่ได้อยู่ในโหมดนี้ ไม่ได้อยู่โหมดนี้ โอเค น่าจะใช่แหละ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีให้ปรับอะ ปกติมันจะมีใช่ไหมมันคงจะอยู่ในโหมดของ Black Hawk Down เป็นเนื้อเรื่องที่เขาทำมา ตรงนี้เล่น Multiplayer ไม่มี Multi Frame Gen ให้ปรับ แม้จะเปิด ดี แอล เอส เอส ก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยไม่มีนะครับ เห็นปะ โอเค ปรับสุดแล้วแบบที่ สี่ศูนย์หกศูนย์ test ไว้ มาดูกัน เข้าเลยป๊าบ Delta Force Warfare เลือกตัวละคร ไม่มีตัวเดียวผม ไม่ได้ไปไหนไกล <laughs> จะเป็นอย่างไรครับมาดูกันฮะ สเปคคอมเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกัน สาย DisplayPort เหมือนกัน สายทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นการ์ดจอเปลี่ยน frame rate เป็นไงมาดูนะครับ ให้เข้า map ก่อน ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมจำได้ป่ะเมื่อกี้ ตามนั้น มาครับ โดดลงแถวๆเดิม ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหเจอ สองร้อย กว่าเฟรม แรงกว่าชัดเจนมากนะครับ
คือบอก
อันนั้นได้แค่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม อันนี้ สองร้อย กว่าชัดเจน ใครที่อยากเล่นเกม Delta Force ลื่นๆ ปรับสุดแบบ Full เอช ดี ตัวนี้คือคำตอบอย่างชัดเจน ต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นของ ห้าสิบ เอ้ย ห้าพัน ซีรีส์ RTX ชัดเจนมากครับเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอแน่นอน เนี่ย อย่างที่เห็นกันนะ สองร้อย กว่าเฟรมครับ ไอ้นู่นมันแค่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เองนะครับ ไอ้นี่ทะลุทะลึ่งไปแล้ว สองร้อย กว่านะครับ สองร้อยสิบ กว่า สองร้อยยี่สิบ เลยนะ ทะลึ่งไปไกลกว่าเลยนะครับ ชนะ โอ้โห ชนะเยอะมาก ชนะเกือบ โอ้โห พูดยังไงดีวะเนี่ยไอ้นู่นมันก็ไม่ได้ ร้อยเจ็ดสิบ ตลอดเนาะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ ถ้ามากกว่า ร้อยหกสิบ กว่า สี่สิบ กว่าเฟรม ห้าสิบ อ่ะ ตีเฉลี่ยชนะ ห้าสิบ เฟรมหน่อยๆ โดยประมาณเลยนะครับ โอ้ย ชนะค่อนข้างเยอะเลยนะ ฉีกเลยนะครับ ปรับสุดทุกอย่างเหมือนกันนะครับผม ใครทำอะไรวะเนี่ย ยิงมาอะไรวะเนี่ย ดูดิ ปึ๊บ แกทำอะไรอ่ะ ขึ้นไม่ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ใครทำอะไรวะอย่างงี้มันขึ้นไม่ได้วะ เพื่อนยิงแล้วว่า โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ ปรับสุดทุกอย่างนะครับ โอ้โห เฟรมดีมากครับ อ่ะ ในส่วนของเล่นออนไลน์ เมื่อกี้เห็นชัดเจนแล้วว่าเฟรมเยอะมาก ชนะ สี่สิบห้าสิบ เฟรม ไม่ต้อง test นาน เปลืองฟิล์ม <laughs> เปลืองเวลานะครับ ออกเลยนะครับ เราจะไปในส่วนของ Black Hawk Down ไม่รู้ว่าอัพยังไอที่เขาว่าเนื้อเรื่องเล่นคนเดียวได้แล้วอะไม่ต้องยากอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เพราะเราเคลียร์ไปแล้ว <laughs> มาครับ ผมเข้า Black Hawk Down แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอตั้ง อ่า ออกแล้วนะครับ ออกไปเปิด เหมือนเปิดคนละโฟลเดอร์อะ <laughs> โอเค เราเข้าเกมครับ เกมนี้ก็หลุนว่ะ อุ้ยแต่ สี่ศูนย์หกศูนย์ กับ ห้าศูนย์หกศูนย์ ถ้าห่างกันขนาดนี้นะ ชัดเจนมาก เล่นเกมนี้คือเฟรมเยอะมาก คือมันเป็นเกมคุณภาพด้วยเพื่อนๆ คือภาพมันสวยอะ อันนี้ก็น่าพิจารณา แต่ถ้าเป็นเกมดูมผม ผมโกรธอีกอะ ภาพไม่สวยแต่มันกินสเปคเยอะจังวะ ภาพสวยมันต้องเกมอย่างพวกนี้ดิ Black Hawk Down เนี่ย ของจริง อ่ะ เลือกตัวละครเดิมๆมา เข้าไปเลย ไม่ต้องเลือกอะไรมาก อ่ะ โอเค มันจะเป็น cutscene อ่อนๆ โอเค แล้วผมก็จะ setting ตรงนี้เหมือนกันด้วย นี่เลยนะครับ เอ โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้วครับ Full เอช ดี ครับ Auto Auto ครับ Sharpness ร้อยครับ Ultimate ทั้งหมดครับ ดี แอล เอส เอส ครับ Quality นี่ไงเปิดเห็นไหม มีตรงนี้ ดี แอล เอส เอส Frame Generation เปิดครับ มีอะไรอีก Enhance ครับ ตรงนี้ครับผมเพื่อนๆ สอง เอ็กซ์ ครับผมเชิญเลย ผมจะลองก่อนเลยนะ สอง เอ็กซ์ อ่า ลอง สอง เอ็กซ์ ก่อนดูที่เฟรมเท่าไหร่ ข้าม cutscene ได้ด้วยนะ ไป ตรงฮอครับ เป็นไง โอ้ เฟรม แปดสิบ เก้าสิบ มาแล้ว โอเค มาดูกันครับว่า จะเฟรมไล่เลี่ยกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไหมนะครับผม เพราะว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ เปิดอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเซตค่านี้ธรรมดาธรรมดานะครับ เดี๋ยวแอบดู option อีกทีดิ สี่ศูนย์หกศูนย์ มีเปิด เอ็กซ์ สอง หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อ่ะ แต่ว่าถ้ากดเปิดก็คงเป็น เอ็กซ์ สอง แหละเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเปิดได้ก็คือ เอ็กซ์ สอง นั่นเอง อ่ะ ที่ต่างก็เป็นค่าเดียวกันใน เอ็กซ์ สอง แล้วกัน ถ้าเปิดก็คือ เอ็กซ์ สอง นะครับ ที่ต่างอย่างนั้น ผมอยากรู้ว่า frame rate เท่ากันไหม ไอ้ส่วน เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ คือผลพลอยได้ของ Rtx ห้าพัน นะครับผม ผมอยากดูว่าเฟรมมันใกล้เคียงกันหรือเปล่า แต่แน่นอนครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย คนมันโน้มใจมาทาง ห้าศูนย์หกศูนย์ แล้ว ตอนนี้ อู้ อู้ ชัดเจนครับ ชนะเลยนะเนี่ย ชนะชัดเจนด้วยนะครับ ไม่ได้ชนะแค่ multiplayer นะครับ ชนะหมดเนื้อเรื่องก็ชนะ เฟรมร้อยกว่า ร้อยกว่าเฟรมเลยนะครับ เก้าสิบเก้า ร้อย ร้อยหนึ่งกันเลยทีเดียว ไอ้นู่นรู้สึกว่าจะเท่าไหร่ เจ็ดสิบ แปดสิบ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ หกสิบ กว่าเลยฮะ ไอ้นี่มีติดร้อยบ่อยๆ เก้าสิบแปด แปดสิบ ปลาย ชัดเจนครับ ชนะชัดเจนจริงๆนะครับ ในส่วนของ Delta Force Black Hawk Down แล้วก็ Multiplayer ของเกม Delta Force อ่ะ ไปดูผลภายได้ครับ Rtx ห้าพัน มีฟังก์ชัน เอ็กซ์ สาม เปิด เอ็กซ์ สาม ครับ เฟรมเท่าไหร่ ปึ๊บ นี่ในส่วนของ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไม่มีนะครับ ไปแล้วครับ เฟรม ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เฟรม โอ้เล่นได้ลื่นเลยอะ อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ ที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA ที่เป็นซีรีส์ ห้าพัน ที่ทดสอบมาทั้ง ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti และก็ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ผมจะบอกเลยว่า Multi Frame Gen เหมาะกับจอ Full เอช ดี และยิ่งจอ ยี่สิบสี่ นิ้วยิ่งเหมาะแบบที่ผมใช้ คือมันไม่รู้สึกถึงความหน่วง หรือว่ารู้สึกถึง Input lag หรือรู้สึกถึงความภาพเบลอหรือว่าภาพซ้อน ผมรู้สึกว่ามันปกติ เพราะว่าจอมันเล็ก และจอมันเล็กก็คือ resolution มันบีบกันอะจอมันเล็กอะเออมันจะรู้สึกว่าเล่นได้เพลิดเพลินมากนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนี่ เอ็กซ์ สาม แล้วนะ ผมยังรู้สึกว่ามันเหมือนกัน แล้วมันได้ภาพที่ดีแล้วเฟรมมันเยอะ ร้อยสี่สิบ กว่า ร้อยสามสิบ กว่า อย่างที่เห็นนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะภาพสวยมากปืนสวยมาก อ่ะ ต่อเลยนะครับ จะได้ไม่ยาวเนาะเราก็มาที่กราฟิกอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะมาปรับเป็น เอ็กซ์ สี่ นะผลพลอยได้ของ RTX ห้าพัน Series ที่มีฟังก์ชันแตกต่างจากซีรีส์ สี่พัน เปิดมาแล้ว อือหือ เล่นเถอะ ใครอยากเล่น Delta Force ปรับสุดได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Multiplayer หรือว่า Black Hawk Down หมดเนื้อเรื่อง เพื่อนๆจะได้ frame rate ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ กว่า ร้อยหกสิบ กว่าให้เห็น แบบนี้ นี่ผมรู้สึกถึงความลื่นไหลมาก เพื่อนๆ เราไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยการ์ด ไม่ได้ขายให้เขานะ ผมมาพูดในความรู้สึกว่ามันเล่นได้ดีเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย มันเล่นได้ดีมาก แล้วมันลื่น แล้วมันไม่รู้สึกถึงความหน่วง ไม่รู้สึกถึงความเบลอ ไม่รู้สึกถึงเสาที่มันแยกจากกัน เพราะว่าจอมันเล็กหนึ่ง ใครที่จะซื้อ RTX ห้าพัน Series และชอบอยากเปิดได้เฟรมเยอะๆ อยากเปิด Multi Frame Gen แบบผม แนะนำให้ซื้อ Full เอช ดี ที่เป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้วอาจจะใหญ่ไป มันอาจจะมองเห็นง่าย แนะนำให้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบสี่ นิ้ว เออ ประมาณนี้ แล้วเปิดได้ และเพื่อนๆจะไม่มี Multi Frame Gen อะไรหรือว่ามีก็แล้วแต่ แต่เพื่อนๆจะได้เฟรมที่มันลื่น ลื่น ลื่น ไม่ว่าจะเปิด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สอง หรือปิดมันก็ยังลื่น แล้วมันเล่นได้ทุกทุก resolution ปรับสุดทั้งหมดครับผม ประมาณนี้ โอ้โห ภาพสวยมาก เป็น Full เอช ดี ที่ภาพสวยมากนะครับ คือดูดีเลยอะเนี่ย ตอนนั้นที่ผม test ตรงแขนไอเนี่ย พวกเนี้ยมันจะดูเบลอๆอันนี้มันชัดดีว่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วเองอะแล้วเป็น Full เอช ดี แล้วเราเปิดเฟรมเต็มกำลัง การ์ดจอเย็น ยี่อะไรนะเท่าไหร่นะ หกสิบเจ็ด การ์ดจอวิ่งเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห ภาพดีมากดูดิ แล้วเปิด sharpness มันก็จะทำให้มีความเข้มข้นของขอบเงา การแรงเงาแสง เออ มันก็จะเข้มดูสมจริงขึ้นเห็นไหม ไม้เมย ตามนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมไม้ เปลือกไม้ดูดี ผมรู้สึกว่ามันลื่นจับผิดแทบไม่ออกเลยจริงๆ มันทำให้เราเล่นได้สนุกมากนะครับ จอเล็กนิดนึง ยี่สิบสี่ นิ้ว เปิด Multi Frame Gen ได้ ซื้อการ์ดจอ ห้าพัน ซีรีส์มาเล่นได้แบบไม่ต้องคิดเยอะเลยทีเดียว ขอบคุณครับผม